ล่าสุดกรมสรรพากรแถลงนโยบายการจัดเก็บภาษีคริปโต ให้นำส่วนที่ขาดทุนมาหักกำไรได้นะครับ หลังจากที่กรมสรรพากรได้เปิดรับฟังมุมมอง ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทั้งหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิทัลนะครับ เพื่อให้ได้แนวทางการจัดเก็บภาษีสินทรัพย์ดิจิทัลที่เหมาะสม กับบริบทในปัจจุบัน ทั้งยังร่วมกันเสนอแนวคิดและมุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อภาครัฐและเอกชน ในการร่วมกันดำเนินการส่งเสริมอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลของไทยในอนาคต นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ อธิบดีกรมสรรพากรเปิดเผยว่า จากการที่กรมสรรพากรได้ทำงานร่วมกับผู้แทนสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งประเทศไทย สมาคมการค้าผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ทั้งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งได้มีการส่งแบบสอบถามให้ทุกฝ่ายที่อยู่ในชุมชนสินทรัพย์ดิจิทัลในไทย ในเรื่องการจัดเก็บภาษีจากสินทรัพย์ดิจิทัล มีผู้ร่วมตอบแบบสอบถามมากกว่า สามพัน ราย โดยร้อยละ แปดสิบสอง เป็นผู้มีเงินได้จากธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ผู้ตอบแบบสำรวจส่วนใหญ่มีเงินได้จากการขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่ซื้อมาเพื่อเก็งกำไร โดยเกือบร้อยละเก้าสิบทราบมูลค่าของสินทรัพย์ดิจิทัลของตนเองอย่างชัดเจน จากผลการรับฟังความคิดเห็น และการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง โดยยึดแนวทางการถือเอาผู้เสียภาษีเป็นศูนย์กลาง อย่างไรก็ตาม การประกอบธุรกิจและการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันขึ้นจาก สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท เป็น สี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท มูลค่าทรัพย์สินลูกค้าเพิ่มขึ้นจาก เก้าพันหกร้อย ล้านบาท เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท และมีจำนวนบัญชีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดเจ็ด แสนราย เป็น หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านราย รวมทั้งมีเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์และรูปแบบการทำธุรกรรมที่ทันสมัยมากขึ้น ทางกรมสรรพากรจึงได้ดำเนินการในส่วนที่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการตัดสินใจ ให้มีการปรับเปลี่ยนในบางประเด็นเพื่อรองรับกับรูปแบบธุรกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น กรมสรรพากรได้ยื่นแนวทางทำให้ชัด ผ่อนปลน และมองอนาคต โดยมีข้อสรุปดังนี้ ทำให้ชัด สำหรับการกำหนดรูปแบบของภาษีเงินได้ภายใต้กฎหมายปัจจุบัน ทางกรมสรรพากรได้มีแนวทางดังนี้ หนึ่ง การจัดประเภทเงินได้ให้ชัดเจน โดยระบุประเภทเงินได้และผลประโยชน์ให้ครอบคลุมกำไร รายได้จากการโอน และผลประโยชน์อื่นใดจากสินทรัพย์ดิจิทัล สอง วิธีการคำนวณต้นทุนโดยใช้วิธีมาตรฐานการบัญชีรับรอง โดยสามารถทำได้สองวิธี คือวิธีเข้าก่อนออกก่อน หรือวิธีต้นทุนถัวเฉลี่ยเคลื่อนที่ โดยสามารถเปลี่ยนวิธีคำนวณในปีถัดไปได้ สาม การวัดมูลค่าสินทรัพย์ดิจิทัลณเวลาที่ได้มา หรือราคาถัวเฉลี่ยในวันที่ได้มา ทั้งนี้รายละเอียดต่างๆจะมีอยู่ในคู่มือการชำระภาษีของผู้มีเงินได้จากการซื้อขายสินทรัพย์ ซึ่งทางกรมสรรพากรกำลังพิจารณาร่วมกับสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทย และสมาคมการค้าผู้ประกอบการธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลไทย และจะดำเนินการเผยแพร่ในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหก สี่ ผ่อนปรน กรมสรรพากรได้มีแนวทางในการดำเนินการผ่อนปรนหลาย ๆ ประการ ภายใต้กฎหมายปัจจุบัน และยังอยู่ภายในขอบเขตอำนาจหน้าที่ของกรมสรรพากรที่สามารถดำเนินการได้ โดยแบ่งออกเป็นในเรื่องของภาษีเงินได้ ภาษีหักณที่จ่าย และภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การดำเนินภาษีเงินได้พึงประเมิน การคำนวณภาษีเงินได้พึงประเมินหรือกำไร ทางกรมสรรพากรจะดำเนินการเสนอให้มีการออกกฎหมายกระทรวง เพื่อให้สามารถนำผลขาดทุนมาหักลบกับกำไรได้ในปีภาษีเดียวกัน ซึ่งจะสามารถเข้าเงื่อนไขนี้เฉพาะผู้ประกอบธุรกิจหรือ Exchange ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เท่านั้น สอง ภาษีหักณที่จ่ายนั้น กรณีธุรกรรมที่กระทำผ่าน Exchange ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ จะไม่สามารถระบุตัวตนผู้รับเงินและไม่ทราบจำนวนเงินได้ที่ต้องหักณที่จ่าย ทำให้ไม่ครบองค์ประกอบการหักภาษีณที่จ่าย จึงไม่จำเป็นต้องหักภาษีณที่จ่ายไว้แต่อย่างใด สาม ภาษีมูลค่าเพิ่ม กรมสรรพากรจะเสนอพระราชกฤษฎีกาให้ยกเว้นแวตสำหรับธุรกรรมที่กระทำผ่านผู้ประกอบการธุรกิจหรือ Exchange ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ และสินทรัพย์ดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทย มาตรการมองอนาคต กรมสรรพากรจะพิจารณาหารือร่วมกับชุมชนสินทรัพย์ดิจิทัล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อศึกษาความเป็นไปได้เชิงนโยบายในอนาคต เพื่อแก้ไขกฎหมายที่จำเป็นและเหมาะสม อาทิ การแก้ประมวลรัษฎากรมาตรา ห้าสิบ ที่เกี่ยวกับภาษีหักณที่จ่าย โดยให้ผ่านผู้ประกอบธุรกิจหรือ Exchange เป็นผู้หักและนำส่งกรมสรรพากร การเปลี่ยนประเภทการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะ สำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีลักษณะเป็นหลักทรัพย์เป็นต้น ทั้งนี้ต้องดูตามความเหมาะสมและบริบทต่างๆโดยรอบอีกครั้ง นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ อธิบดีกรมสรรพากรกล่าวเพิ่มเติมว่า การทำงานร่วมกับชุมชนธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลภาครัฐและเอกชน ทำให้กรมสรรพากรได้มีโอกาสรับฟังความคิดเห็นและนำผลของข้อมูลต่างๆมาพิจารณา การบริหารการจัดเก็บภาษีที่ตอบสนองความต้องการของทุกภาคส่วน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการร่วมกันที่จะทำให้กฎหมายภาษีอากรไม่เป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลไทย และยังคงรักษาหลักการจัดเก็บภาษีอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม โดยยึดถือประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนเป็นที่สำคัญ